แล้วก็ขึ้นเอาดูมาให้เราพูดงี้ไปไม่ต้องไปอะไรหรอก ใกล้ๆจับ
คนนั้นน่ะบ่นมากเลยอ่ะคนนี้แต่ไม่เป็นไรเขาอาจจะบ่นเล่นก็ได้
ใคร
คนนั้นแหละฮะ
ไอ้อ้วนอ่ะล่ะ
บอกว่าน้อยไป
น้อยก็ตอนวันแรกทำไมล่ะเจอผมเองมาบ่นเลย
ครับ
จะมาแล้วหนาวันแรกก็บอกอยู่แล้วไงอุตส่าห์พูดแล้ว
แต่หลายคนเขาเข้าใจนะ
เออ
บางคนบอกโอ้ไม่ต้องเยอะหรอกเดี๋ยวไม่พอคนอื่นก็มี
เออน่ะเห็นไหมล่ะ
บางคนก็มีนะเขามาบอกขอน้อยๆแล้วกันขอน้อยๆก็มี
เห็นไหมล่ะก็บอกแล้วว่าเขาบอกคือเราอะ
แก๊งพวกเราอะเข้าใจหมดเลย
ไม่เราอะเวลาตักข้าวต้องมองคนด้วยว่าดูไอ้คนนี้กินเยอะคนนั้นกินน้อยต้องจำด้วยอะ บางทีอะ
นี่ผมพูดตรงวันนี้ผมไม่ได้มองเลยแม่งคนมันเยอะไง
มองอ๋อไม่ไปตักอย่างนั้นไม่ได้ต้องมองใครอะไรเออมากินแค่ไหนวะ
ปัญญาดูที่ปริมาณที่เขาตักข้าวมา
เออใช่
ถ้าเขาตักเยอะก็ให้เยอะนิดนึงตักน้อยก็เอาน้อยๆหน่อย
ดูตักข้าวอะถูกต้องใช่ถูกต้องแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาไก่มันจะ
ครับ
หมักหน่อยแต่ จริงไม่ต้องหมักก็ได้เยอะนั่นแหละเดี๋ยวใส่กระมังแดงเลย
ต้องชุบแป้งไหมคะหรือว่าไม่ต้อง
ใส่ก็ได้
เนาะชุบแป้งเลย
เดี๋ยวต้องนับหน่อยนะ เวลามันจะไม่ตกคนเรา ถ้ารวมเรา108คนใช่ไหม ถ้าตกคนละ3ชิ้นเนี่ยมันจะเยอะไหม แล้ว2ชิ้นไหวไหม
มาดูอันนี้ก็จะเป็นการแบบว่า เราจะละลายน้ำแข็งไส้ตันนะฮะ
เฮ้ยมันตัว
แต่ว่าน่าจะมีเป็นการต้มแซ่บนะวันนี้รอทานได้เลยนะครับ
นั่งคู่เลย แท้จริงมีคู่เดียว มันก็ออกไม่
เอาไปสอบเป็นกรอบก่อนเลย
ถ้ามันจับไม่ผิดมันก็ไม่นั่นหรอก ได้อยู่
ทยอยขึ้นแล้วครับเดี๋ยวกับข้าวยังไม่อยากให้ขึ้นเดี๋ยวกลัวเขาตัก น้ำซุปข้าว
มันไม่เห็นขึ้นเลยลูกค้า
สวัสดีครับ
ไม่จะส่งก่อนที่จะเข้า
ตอนนี้ก็เวลา 5:30แล้วนะครับ อาหารก็ทำเสร็จแล้ว แล้วก็น่ากินมากๆชิมแล้วอร่อยด้วย จะให้ดู ก็จะเป็นผัดผักนะฮะผักรวม
อีกคนหนึ่งมีใครไหม
แล้วก็จะมีผัดหมูผัดพริกหวานนะครับ ต้องบอกว่าอร่อยมาก ต้องบอกว่ากับข้าวเช้านี้อร่อยมาก ก็อาจจะเห็นเป็นชุดเดิมเพราะว่าตื่นมาทำครัวตั้งแต่ตี 3นะครับเดี๋ยวจะไปอาบน้ำตอนเช้าแล้วก็จะค่อยเปลี่ยนชุด อันนี้คือตอนนี้ก็คือ 5:30แล้วนะครับที่ประเทศไต้หวัน ก็จะเป็นมินิรีวิวเล็กๆนะครับ ส่วนกลางวันเมนูกลางวันนี้ก็ยังไม่ทันแบบว่ากำลังคิดกันอยู่ว่าจะทำอะไรดีนะฮะ
ไม่กระโดด
ฝีมือพวกเรานะครับ
ข้าวสองอย่างได้ใช้หม้อข้าวเลย
หม้อข้าวเราต้องช่วยกันถือไปคนละฝั่งปะ
ที่ว่า
เพราะว่าปัญญาว่ามันเข็นไปไม่ได้เพราะมันเป็นเนินสูงมากฮะ
ไอ้แต่เด็กคนเดียวมันก็นั่นแล้ว
มัน
ไหวไหม
พยักว่าเข็นมันไปไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นเนินสูง
สมมติ ถ้าเข็นนะวิธีเข็นนะ
ครับ
มันต้องเอาเนี่ยดันนี้ขึ้นไปมันจะอันนี้กลับได้
จับไว้คนละข้างอะเนาะได้อยู่
ดีกว่ายกว่ะเอาเลยดีกว่ามั้งนะ
พยักว่า ไป
เดี๋ยวเราออกนี้ดีกว่า
กดติดตามด้วยนะเดี๋ยวส่งข้าวก่อน